การรบในสงคราม 5 วัน หรือยุทธการยุทธบดินทร์ แนวรบส่วนใหญ่จะอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมากเป็นการรบรักษาพื้นที่ที่เรายึดครองอยู่ บริเวณสัตตโสม ตาเมือนธม โดนตรวน เนินแถวแถวช่องบก โดยมีช่องอานม้า ทหารไทยสามารถยึดคืนพื้นที่เพิ่ม และสามารถยึดพื้นที่ได้แบบเบ็ดเสร็จ คือภูมะเขือ พื้นที่พลานยาว มายึดได้ทีหลังตอนเขมรละทิ้งฐาน แต่มีบางพื้นที่ต้องเสียไปด้วย อาทิ ปราสาทตาควาย เนิน 350 และเนิน 745 ในระหว่างการรบวันที่ 24 ถึง 29 กรกฎาคม 2568 มีทหารไทยเสียชีวิตทั้งสิ้น 17 นาย อัตราการเสียชีวิตของทหารไทยในยุทธการยุทธบดินทร์ เท่ากับ 3.4 คนต่อ 1 วัน การปะทะครั้งที่ 2 เริ่มราววันที่ 8 ธันวาคม 2568 แนวรบในครั้งนี้เกิดขึ้นตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาเกือบ 800 กิโลเมตร โดยมี 2 กองทัพภาคและ 1 กองกำลัง เข้าร่วมทำภารกิจในวันที่ 19 ของการรบ ด้วยขนาดการใช้กำลังทหารและอาวุธที่เต็มรูปแบบ และใหญ่กว่ายุทธการยุทธบดินทร์หรือสงคราม 5 วัน ยอดการสูญเสียจะพบว่ามีการสูญเสียกำลังพลในยุทธการศตวรรษจำนวนทั้งสิ้น 27 นาย ณ วันที่ 31 ธันวาคม 2568 และมีทหารที่เหยียบกับระเบิดและสูญเสียขามากกว่า 2 นาย อัตราการเสียชีวิตของทหารไทยของยุทธการศตวรรษเท่ากับ 1.2 คนต่อ 1 วัน ขอบคุณข้อมูลจากเพจไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะ